สวัสดีครับอยู่กับคาร์แมกซินแทลี Thailand นะครับดูเหมือนว่าตลาดรถ SUV ขนาดเล็กของเมืองไทยนะครับต่อจากนี้ค่อนข้างจะร้อนระอุนะครับเนื่องจากมีคู่แข่งอย่าง All-New Honda ZRV แล้วก็ All-New Toyota Yaris c r o s s นะครับซึ่งของสองค่ายเนี่ยเป็นคู่แข่งตลอดการกันมาช้านานนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งตลอดการนะครับสำหรับทาง Toyota และก็ Honda นะครับอย่างที่หลายๆคนเนี่ยทราบกันดีว่าตลาดรถ SUV นั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะครับด้วยความอเนกประสงค์ของมันโดยคลาสที่จะได้รับความปน,นิยมอย่างมากเนี่ยก็คือคลาสกลางๆแล้วก็คลาสขนาดเล็กนะครับที่เราเรียกกันว่า BSUV อย่างเช่นพวก s r v c x 3 0ประมาณนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าแนวโน้มในอนาคตอันใกล้จะมีการแข่งขันในตลาดรถ SUV ขนาดเล็กอย่าง All New Honda z r v และ All New Honda t o Yaris o t y a Cross นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอเรียก All New Honda z r v ว่า z r v นะครับเพราะบางคนจะออกเสียงว่า CRV แต่ว่าซัสซีมาจาก ไปคล้ายคลึงทําให้ฟังและแยกยากกับทาง CRV นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาะท่านผู้ชมนะครับมาชมจากข้อมูลคร่าวๆของรหัสของตัว z R ข V กันก่อนนะครับโดยทาง Honda เนี่ยได้ทำการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าจะใช้รหัส R ขีด V เช่นเดียวกับรถในแนว SUV รุ่นพี่ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HRV CRV WRV โนยเรียกได้ว่าได้รับเสียงฮือฮากันนับตั้งแต่วันแรกนะครับที่ทางค่ายเนี่ยได้ทำการจดทะเบียนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับและอ้างอิงจากข้อมูลหลายๆแหล่งข่าวมีการระบ,บุว่าตัวรถอย่าง All New Honda z r v นะครับจะใช้เชสซีที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มันเป็นรถ SUV ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ โดยทาง Honda เนี่ยได้วางคลาสของตัวรถรุ่นนี้ไว้รองจาก s r v โดยจะมีขนาดตัวถังอยู่ที่ประมาณ3,990ม mm, ิลมสูง1,600มิลม mm, กว้าง1,695มิลม mm, นะครับและระยะฐานล้ออยู่ที่2,500ม mm. ิลมน้ำหนักตัวรถราวๆ1,180กิโลกรัมนะครับ ทางด้านกลุ่มพลังเครื่องยนต์นะครับที่ทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆเนี่ยคาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์1.0ลิตร VTEC Turbo แบบ3สูบให้แรงมา้าสูงสุดอยู่ที่122แรงมา้าที่5,500รอบต่อนาทีนะครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่180นิวตันเมตรระหว่าง1,700ถึง4,500รอบต่อนาทีและยังมีการคาดการว่าอาจจะมีระบบเครื่องยนต์ไฮบริด1.5ลิตรมาให้เป็นทางเลือกอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ส่วนทางด้านนะครับ On New Toyota Yaris Cross ที่เปิดตัวกันไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วไม่เพียงแต่มอบความสะดวกสบายในการใช้งานแบบรถอเนกประสงค์นะครับแต่ยังคงมีแนวการออกแบบที่จุดเด่นมีจุดเด่นในการขับขี่ที่สนุกและเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงสุดรวมไปถึงความประหยัดน้ํามันซึ่งทั้งหมดที่เป็นเอกลักษณ์ของรถในซีรีส์ยาริสที่พัฒน,นากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับและยาวนานด้วยคอนเซปต์หลักในการออกแบบตัวรถอย่างเอ็นเจีติก สมาร์ทนะครับทำให้ภาพที่ออกมานั้นเนี่ยมีทั้งความหรูหลาและความสปอร์ตอยู่ในตัวเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการออกแบบไฟหน้าจรวดไฟท้ายพร้อมทั้งเสริมภาพลักษณ์ของความแกร่งความลุยด้วยบางควรสีดำที่ยื่นออกมาจากถึงด้านภายนอกนะครับสำหรับการออกแบบตกแต่งภายในนะครับจะมีการวางหน้าจอแบบ TFT ไว้ตรงกลาง ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างช,ชัดเจนพร้อมจอแสดงผลแบบ UHD เพื่อลดการเคลื่อนไหวของสายตาผู้ขับขี่เนี่ยให้น้อยที่สุดและทําให้สมาธิในการขับขี่เนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับในส่วนของพื้นที่เก็บของทางด้านหลังเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่390ลิตรเลยทีเดียวสามารถรองรับการบรรทุกสัมภาระได้อย่างสบายๆนะครับรวมไปถึงเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยยังสามารถพับเก็บของแบบแ,บบแยกส่วนได้เป็น4:2:4ต่อตอนะครับ ทําให้สามารถจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยได้หลายรูปแบบรูปทรงอีกด้วยนะครับทางด้านตัวโครงสร้างของรถนะครับจะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่อย่าง TNGA นะครับที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแกร่ง,ง,งสูงและมีจุดสูงยถ่วงที่ต่ำทําให้บาลานซ์ในการขับขี่นั้นเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดรวมไปถึงระบบการสั่นสะเทือนนะครับที่ได้รับการปรับปรุงมาใหม่ส่วนเครื่องยนต์นะครับ พื้นฐานของอ l New Toyota Yaris c r o s ทุกๆรุ่นย่อยนะครับจะมาในขนาด1.5ลิตร3สูบจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับเครื่องยนต์บินซินทำงานร่วมกับระบบ Hybrid นะครับที่สามารถประหยัดน้ำมันสูงสุดมากถึง31.1กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆมากมายอย่างเช่นพวงมาลัยปรับระดับแบบแมนนวลระบบ s m a r ์ทคี Toyota Safety s e n s ระบบด้านความปลอดภัยนะครับ ที่จะมีคลูส e คอนโทรลดิสเบกสีล้อระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบที่อยู่ในสมัยนี้ในรุ่นอื่นๆด้วยนะครับก็จะจับยัดมาใส่ t o y o ต้ายา r s c o r s s ตัวนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทาง t o y ยต a า a r i s ทค r s s เนี่ยถ้าได้ทำการเปิดตัวแล้วในประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนทาง Honda นะครับเ r v เนี่ยยังไม่มีทำการเปิดตัวนะครับได้แต่จดทะเบียนไว้ ตอนนี้ทางเรายังไม่สามารถเปรียบเทียบด้วยข้อมูลที่ชัดเจนได้นะครับเพียงมาเล่าสู่กันฟังนะครับความคืบหน้าจากทางค่ายต่างๆและการสู้รบในส่วนของ SUV ขนาดเล็กนะครับว่าจะสนุกสนานเพียงใดนะครับก็ต้องรองมาติดตามกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ลุกตลาดอย่าง SUV ยุคใหม่นะครับเล็กๆก่อนระหว่าง Honda และ Toyota ซึ่งถึงแม้ว่าในบ้านเราเนี่ยจะเคยมีรุ่นยาริสคอสขาย แต่มันก็ยังมีความแตกต่างกับเจ้าออนิวนะครับที่ขายในประเทศญี่ปุ่นอย่างชัดเจนเลยนะครับเจ้าตัวออนิวนั้นจะดูเป็นรถ SUV มากกว่าหากมีความคืบหน้าใดๆนะครับทางช่องคาม m แมก z i n e นไทยแลนดของเราเนี่ยจะไม่พลาดนะครับนำมาเสมอเสนอให้แฟนๆทราบโดยทันทีนะครับส่วนในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนฝากกด subscribe ช่องคาม m แมก z i n e นไทยแลนดของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ